ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີ ວ່າຈະຢູ່ຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ຫຼືຕ່າງປະເທດເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ມາຫາສາວແປ້ງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ມື້ນີ້ສາວແປ້ງກຳລັງຫ້ອຍຊີ້ນຫ້ອຍໜັງຄືເກົ່າ ວຽກງານເພິ່ນເນາະ. ເປັນໃດສາວທິວ ໄດ້ຈັກໂລແຕ່ມື້ນີ້ລູກ? ໄດ້ຈັກໂລແລ້ວມື້ນີ້?
30 ແລ້ວ.
30 ໂລແລ້ວ.
ໂດຍ.
ອໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຕັມຄາຣາເບວ 30 ໂລອະ. ສາວທິວໄດ້ ສາວສະໜົມໄດ້ສັກຈັກໂລເລີຍ?
ກະ 30.
30 ໂລຄືກັນ. ນັ່ງຫ້ອຍໄປຫ້ອຍມາຢູ່ນີ້ ເບິດມື້ເບິດເວັນເນາະ. ເມື່ອວານນີ້ເຫັນເພິ່ນໃຫ້ຫ້ອງທ້ອງແຕກພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຊືນນີ້ເນາະ ໃຫ້ຫ້ອງທ້ອງແຕກຈະໄດ້ຊຸດວ່າຊັ້ນ ຈະໄດ້ຊຸດນອນວ່າຊັ້ນ ບໍ່? ຮະ?
ໂດຍ.
ໂດຍ ເວົ້າດັງໆເດີ ມັນຊິບໍ່ໄດ້ຍິນ. ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງມື້ນີ້?
ກັບຊີ້ນແຫ້ງ.
ຊີ້ນແຫ້ງເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ຕ້ອງແປກໃຈເນາະ ຫ້ອຍຊີ້ນແຫ້ງກໍກິນກັບຊີ້ນແຫ້ງເນາະ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ເພິ່ນກໍວ່າເພິ່ນນັ້ນ ອີຫຍັງເກາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໃຫ້ໄດ້ຊຸດນອນ ເພິ່ນວ່າ ບໍ່ມີຊຸດນອນບໍ່ເຈົ້ານະ? ບໍ່ມີ ມີແຕ່ຊຸດນຸ່ງຊຸດບາຊີແລ້ວບໍ່ນອນ. ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີກໍເລີຍໄປອີ່ຕົນເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນໂອນເงิນມາໃຫ້ສາວກຶມພັນ ນ້ອງທິວໄປຊື້ຊຸດວ່າຊັ້ນ ດີໃຈຢູ່ບໍ່?
ດີໃຈ.
ບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນແລ້ວວ່າເພິ່ນຊິຊື້ໃຫ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍມີຄວາມເມດຕາໃຫ້ນ້ອງທິວອີ່ຫຼີເນາະ ມີຄວາມເມດຕາໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ແບບວ່າເພິ່ນກໍເກີດມາເພິ່ນກໍວ່າບໍ່ເຄີຍແບບຢາກຊື້ ແຕ່ກໍປະຢັດເງິນໄວ້ເຮັດເຮືອນ ໄວ້ລ້ຽງນ້ອງ ຫາເງິນລ້ຽງນ້ອງຜູ້ດຽວວ່າຊັ້ນຊະ. ສ່ວນຫຼາຍກໍໄດ້ເງິນມາແຕ່ລະກີບກະເອົາໄວ້ໂຮມໄວ້ບໍ່ນ້ອງທິວ?
ໂດຍ.
ໂຮມໄດ້ເທົ່າໃດແຫຼະ ອັນຄ່າຫ້ອຍໜັງມັນ ຫ້ອຍຊີ້ນມັນ?
ກະບໍ່ຮູ້ວ່າໄດ້ນະ.
ບໍ່ໄດ້ນັບ.
ໂດຍ.
ປະມານເທົ່າໃດ? ປະມານເທົ່າໃດ? ຮະ? ປະມານເທົ່າໃດ? ໃຫ້ເວົ້າສູ່ສາວກຶມຟັງດູ. ປະມານເທົ່າໃດເງິນໃນບັນຊີ ໃຫ້ເວົ້າຟັງດູ.
ໃນບັນຊີ
ທີ່ເຈົ້າໂຮມໄວ້ຫັ້ນນະ ໄດ້ປະມານເທົ່າໃດ? ຫື?
4-5 ພັນນີ້ແຫຼະ.
4-5 ພັນບາດ.
ໂດຍ.
ຫຼາຍເຕີບເນາະພີ່ນ້ອງ 4-5 ພັນບາດ ກໍເປັນເງິນບາດເງິນກີບກໍປະມານ 3 ລ້ານປາຍບໍ່ ສາວໝູນ້ອຍ?
ແມ່ນໆ 3 ລ້ານ.
3 ລ້ານປາຍ. ອັນນີ້ກໍຮັບຈ້າງຫ້ອຍຊີ້ນ ອາຍເຮົາເນາະ ສາວທິວ ບໍ່ສຳຄັນສາວທິວບາດ. ເປັນໄດມື້ວານນີ້ ຖາມຄວາມຮູ້ສຶກ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ໄຫ້ອອກມາ ໂລ່ງໃຈຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ເຫັນຍິ້ມຫົວກັບມື້ວານນີ້ ຄືຊິບໍ່ມີຄວາມອຶດອັດຕັນໃຈປານໃດບໍ່?
ให้ว่านี่เราได้ให้ออกมาอะไรกับโลกเนาะน้องทิวเนาะ
โดย
ถ้าว่าได้รับการปลดปล่อยเลยพี่น้องคนเฮามีคนรับฟังแล้วก็มีคนแบบฟังปัญหาเนาะสิ่งที่เขาเป็นเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนก็เกิดมากับบ่แม่นสิว่าสมบูรณ์แบบเบิดทุกคน คนเฮาก็มี ภาระหน้าที่มีเวียกมีงานเฮ็ดบางคนก็ว่าเอ้าเป็นหยังน้องคือบ่จักทำการทำงานเป็นหยังต้องมาขอว่าซั่นเด้พี่น้องน้องก็เฮ็ดอยู่งานนี่เด้วันหนึ่งได้50บาทพี่น้องเอ้ย40บาทห้อยเบิดมือเท่าค่ำ บางเทื่อมันตอกมันปักมือบ่น้องทิว
โดย
เว้าคนฟังเนี่ย พอมี FC บางคนเพิ่นก็ว่าว่าเจ้าน่ะเป็นหยังต้องมาขอให้คนมาซอย คือบ่ทำงานเพิ่นว่าอันเด้พี่น้องเพิ่นก็ทำงานห้อยซี้นห้อยหนังเบิดมื้อเบิดเว็นห้อยซี้นหมูเนาะ ห้อยแล้วก็เอาไปขายตลาดไปอบแห้งแล้วก็ไปขายบ่น้องทิว
โดย
บางคนเพิ่นว่าเจ้าคือบ่เฮ็ดเวียกอันนี้พี่น้อง เฮ็ดบางเทื่อเพิ่นว่าตอกนี่มันเสียบมือพี่น้องตอกนี่มันไปเสียบกับมือเวลาเขาเสียบจิ้นนะแต่เป็นน้องเลยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นสิว่า บ่แม่นว่าน้องอยู่ซื่อๆเลยน้องมานั่งคอคือจังขอทานคอมเมนต์มาคอมเมนต์เนาะบอกให้เฮาอะนะ เออ โอ้พี่น้องเอ้ยเบิดคำสิเว้าเนาะคนความคิดลบๆแต่คนอื่นหั้นนะ บ่เป็นหยังสู้ๆเนาะพี่เอ้ยคนเฮาก็มีแต่คนหักเนาะ
โดย
คนหักคนชังเฮา เฮาเสียคนทั้งโลกมาหักเฮาผู้เดียวก็เป็นไปบ่ได้ ว่าซั่นซะทำใจสู้ๆคำติคำชมคำด่าถือว่าเป็นคำขอบคุณเนาะ
โดย
ขอบคุณเด้อว่าสิวันนี้
ขอบคุณเด้อ
<laughs> ก็คือว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่ามีคอมเมนต์บ่ดีเนาะคือก็เลยแบบฝากถึงเนาะคอมเมนต์นั่นที่มาเว้ากัน นี่คือน้องๆเพิ่นก็เฮ็ดงานเพิ่นก็สู้ตาย ก็คือก็ดีใจนำเนาะที่มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะให้ความฮักความเมตตาน้องอุปถัมภ์ค้ำชูเนาะ ฝากเงินมา 2,000 บาทให้น้องทิวนี่ไปซื้อเสื้อผ้าซื้อชุดนอนไว้ค่ะ สิ่งที่น้องอยากได้ถ้าเหลือก็สิพาไปซื้อ สบู่ยาสีฟันเนาะเครื่องใช้ผู้สาวตามภาษาเด็กน้อยค่ะแหละ ก็เพิ่นให้ไผในน้องทิวให้ซื้อให้ไผใน
ก็ให้น้องสองคนนำ
น้องทิวน้องนม
โดยแล้วก็จิ้งหรีด
นั่งจิ้งหรีดพร้อม
โดย
โอ้ยสมดีมาจบพี่น้องไอ้ขอให้ไอ้หังมี ร่ำรวยค้าขายปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อไอ้กำลังขายที่ขายทางขอให้ขายได้ราคาเนาะน้องทิวเนาะ
โดย
อ่ะอวยพรให้เพิ่นในลูกตาก่อน
ขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเพิ่นเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
สาธุ เพิ่นกำลังสิขายที่ขายทางขอให้เพิ่นได้ขายราคาเป็นแพงหน่อยเนาะน้องทิวเนาะ
โดย
เพิ่นบอกว่าวันพระให้น้องทิวไปบนให้เนี่ยขอพรอยู่วัดได้อันแบบว่าเข็ดๆนะ บ้านได้วัดเฮาเข็ดๆเว้าแนะนำน้องทิว
ก็ เฮาก็บ่ฮู้เด้เฮาบ่เคยไป
เบิ่นธาตุโพนบ่
จักเด้
แต่แม่นแหละธาตุโพนเนาะสาวสมุน้อยจะรีวิวดูสาวหมูน้อย
แม่นแหละธาตุโพน คนก็นิยมไปหลายอยู่
แบบว่าบะบนยังก็ได้บ่
แม่น
จังได๋ก็ ปล่อยฟังดูสาวหมูน้อยเจ้าเคยอยู่บ่เด้อพี่น้อง
โอ้ข้อยก็บ่เคยไปเห็นแต่เขาไป
ให้ไป
ว่าเห็นหลายคนไป
ไปบะบ่
ไปบะไปบนนี่แหละ
ได้บ่บัด
ก็ได้สมหมากสมผลอยู่
ได้ยังไงจังไดแบบใด แบบใดได้จังได
ຄື ໄປຂໍນີ້ແຫຼະ.
ເອົາ ໄປຂໍ
ແມ່ນ ໄປຂໍພອນ ໄປອັນບະໄປຫຍັງນີ້ກໍໄດ້ຢູ່ ເຫັນເພິ່ນສົມຫວັງຢູ່ໄດ໋.
ໂອ້ ແມ່ນບໍ່? ຂະໜາດຄົນຢູ່ປາກເຊ ຢູ່ສະຫວັນວຽງຈັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢູ່ພາກເໜືອປະເທດລາວກໍມາເນາະ.
ກໍຍັງມາ ກໍຍັງໄປເດ້.
ຄົນຢູ່ອາເມລິກາກໍຍັງມາເດ້ ເທື່ອກໍຍັງຂ່າວເນາະ.
ແມ່ນ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຫ້ອຍ ເພິ່ນສອຍ ສອຍແລ້ວກໍໄປເອືອບບໍ່ບັດນີ້?
ແມ່ນ.
ໂອເຄ ຂ້ອຍຊິພາລູກນ້ອງເຈົ້າໄປຊື້ອັນຊຸດນອນນີ້ໄດ້ຢູ່ບໍ່ນີ້?
ໄດ້ ໄດ້.
ເອີ ຂໍພັກງານກ່ອນເດີ.
ໄດ້ ພາໄປໂລດ.
ໂອເຄເນາະ ໂອເຄ ນ້ອງແປ້ງ ນ້ອງທິວໄປລ້າງມື ຂ້ອຍຊິພາໄປຊື້ຊຸດນອນ. ນ້ອງນົມບໍ່ຜິດເນາະ ນ້ອງນົມ ນ້ອງຂະໜົມເນາະ. ໂອເຄ ໄປລ້າງມືເນາະ. ອັນທີ່ເພິ່ນມາ ເພິ່ນມາຮັບຈ້າງຫ້ອຍຊີ້ນບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້. ນ້ອງແປ້ງກໍຮັບຈ້າງຫ້ອຍຊີ້ນ ໂສດຄືກັນນີ້ ເພິ່ນ 18 ປີ ໂສດເປີດໃຈເພິ່ນ. ເວົ້າບໍ່ເກັ່ງພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ມືດແທ້ໆ ດຳຢູ່ກ້ອງກໍໄດ້. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ໄປ ດຽວຊິໄປຕໍ່ຄລິບຢູ່ຫັ້ນເລີຍ ໄປລ້າງມືລ້າງ ນ້ອງທິວນ້ອງນົມ. ພານ້ອງທິວນ້ອງນົມມາຊື້ຊຸດເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະບໍ່ມີໄມ້ກັນສັ່ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ມືກໍສັ່ນໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ແນມດູນ້ອງທິວນ້ອງນົມ ມີແບບຄືຢາກໄດ້ ເອີ ຄືບໍ່ມີ ມີແຕ່ແບບນີ້ເດ້ ເດ້ ເອົາບໍ່ແບບນີ້?
ໄດ້ແບບຂອງ
ຂ້ອຍມັນຊິມີບໍ່ ຄະແນນຂ້ອຍບໍ່ສັ່ງໃຫ້ເອັຟ ຢູ່ໃນເຟສບຸກຂ້ອຍເອັຟເອົາ. ເຫັນບໍ່ ແນມເດີ ເທີສອງຄົນ ໄດ້ໄປຂອງຂ້ອຍ ເດ້ ທິວນົມ ເອົານີ້ນະ ດີໆໆ ນີ້ ເອີ ນີ້ ມັນນີ້ກໍໄດ້ນີ້ ອ່ະ ຊຸດນອນນີ້ ເລືອກເອົາເລີຍບັດນີ້ເດ້ ເອົາໂລດທິວ ງາມຢູ່ນີ້ເດ້. เราจะเอาไหม ແບບຄືຂ້ອຍ ຂ້ອຍສັ່ງໃຫ້ດອກ ນີ້ໆໆ ກາລຸຍຫັ້ນເດ້ ບໍ່ໂຕນະ ເອີ ຄ້າຍໆຂອງຂ້ອຍແຫຼະ.
ເອົາໄປແກະ ເອົາ
ເອົາບໍ່ໄດ້ເທີ.
ບໍ່ ເຮົາຢາກໄດ້ແບບເປັນຂາຍາວ.
ຂາຍາວຫັ້ນເດ້ ຢູ່ລຸ່ມຫັ້ນເດ້ ຂາຍາວ.
ກະຊ້ອນກັນເດ້. ນີ້ເດ້.
ຢູ່ລຸ່ມຫັ້ນເດ້ ນຳມືນາງນົມຫັ້ນເດ້. ອັນນີ້ແຫຼະຊຸດພໍດີງາມເດັກນ້ອຍ ຕະມຸຕະມິ ຄິດຕີ ແມ່ນ
ໂອ້ ຊຸດນີ້
ລາຍກາຕູນ ເອີ ງາມເນາະ ສະຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າຂາສັ້ນ. ໂອ້ ແມ່ຄ້າເພິ່ນຢູ່ໃສເນາະ ແມ່ຄ້ານີ້. ໂອ້ ສະບາຍດີເດີນ້ອງຕິວນ້ອງນົມ. ເອົາຊຸດນອນບໍ່ມື້ນີ້?
ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດບໍ່ ມາຊື້ຊຸດນອນນີ້?
ໂດຍ.
ປະໂທ້ ດີໃຈບໍ່?
ດີໃຈ.
ນັ້ນ ລາງວັນໃຫ້ຄົນຂະຫຍັນ. ເອື້ອຍບໍ່ ເຈົ້າຂອງຮ້ານເທົ່າໃດເອື້ອຍ?
180 ຖ້າເປັນເງິນກີບເອື້ອຍ.
ເອົາແມ່ນ້ອງທິວ ນ້ອງເມືອເອົາໃນຊຸດໃດ ມີເດີ ເອີ ໄປຈັບແປ້ງໜ້າຊະເປັນຫຍັງ ມັນຈະງາມ ຊິມີບໍ່ລະ?
มือกับสิ้นสั้นในอย่างเดียวพี่น้องพลิสกึมไม่กันสั่นตายค่ะทุกคน ไม่อยากงามเพิ่นว่าสลายสว่าง
โอ้น่ารักทั้งนั้นเลย
แม่น
เริ่มค่ำมันเริ่มเยอะหลายห้างแล้ว
แม่น
ถ้าตอนเช้าสิเปิดหลายห้างอยู่
อาสิบ่แม่นเด้อ นี่คิวนมตัวสีเพียกตัวน่ะ
เริ่มค่ำแล้วแล้วทางห้างเพิ่นก็
แบบนั้นเด้ๆๆเพียกค่ะบ่แม่นบ่
แม่นเนาะ
หรือบ่แม่น บ่แม่นบ่ หึ ปะย่าง หมอต้องอยู่เส้นในเมืองแต่มันก็สิบ่มีบัด เส้นในเมืองที่แม่นแหละเที่ยวเส้นในเมืองผู้มีค่ะ หลาย
แบบนี้นะ
อะ
ไปซื้ออยู่บ่
ปะ
ไปถึงก็ไป
กลับไปมากลับมาส่งที่เจ้านี่แหละนี่ค่ำเลย โอ้ยไปไปค่ะนี่
มันบ่มีตรง
บัดเราค่อยซื้อมาให้หรอกเพราะว่าค่ำแล้วไม่แต่ <coughs> ได้แล้วเด้ เอาโลดนี่เออใส่สบาย
โอ้งามเลยตัวนี้
อืมนี่ไงเอาโลด อืม สุดเท่าไรเอ้ย
โอ้ชุดนี้งามเลยน้องทิว
ตัวนี้ในหุ่นนี่นะ
ชุด300
350ลดได้เท่าไรเอ้ย250ก็บ่ได้บ่ เอาสองสูตร เอาสองสูตรลดให้ซะ เอาผู้ละสูตรเลยบ่ทิวนม
มักบ่ อ๋อเจ้าจะเอาชุดใด
ขอตัวนี้
อ๋อ น้องทิวเพิ่นเอา
คิวมักอยู่นมมักอยู่บ่สินี่
มันมีจักสีให้เลือกเจ๊
อันนี้มันมี
เด้
เดียวกันบ่
อืมแม่น
สองสีสีดำตัวนี้ตัวนี้กลม สองสี
มันจะเอาผู้ละสูตรบนทิว เอ้ยเอาผู้ละสูตรเอาอย่างละสูตรในหุ่น มักบ่
ใส่สบาย
ใส่ได้อยู่บ่นี่
ผ้ามันนิ่มนะ
น่าสิได้น่าสิพอดีอยู่เนาะ
สูงกว่าเสากึ่มอยู่ไอ้สุดเดือสุดนี้
ถอดออกจากหุ่นให้เลยนะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
คือมันเหลือตัวเดียวว่าเจ๊
บ่ต้นก็มีไงจุดเตอร์จำบ่อยากได้ลายใหญ่
อ๋อ
ลายบ่งาม
อันนี้คือจะเป็นลายหน่อยบ่
อันนี้ลายวัยรุ่นได้สาวลาย
นุ่มเนาะค่ะ
ลายกุชชี่ หรือบอกให้น้องนมอนนมขนมขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยไป
และผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อเสื้อให้น้องก็ขอให้สุขภาพแข็ แฮง โชคหมานร่ำรวย เนาะ โดยก็เว้าบ่อยากเป็นบัด
กันอานะเห็นนะ ไผสูงสำคัญยืนเฮียงกันดูนี่สองคนยืนดู ยืนเฮียงกันดูนี่ไผสูงกว่ากันยืนดีๆหนุ่ม ป้อหอบ่80 180
เพิ่นว่าสิฮอดเนาะ
100 100 160บ่ฮอด
160 แม่
158
180มันต้องสูงกว่านี้
ส่ำกันสองพี่น้องเพิ่น
แต่ว่าน้องนุ่งอยากรุดหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
หรือว่าเป็นน้ำยืดโตบ่
สุหนึ่ง
ไข่เป็ดไข่ไก่
แม่น น้องทิวเราเป็นคนแบบ ประหยัดนะประหยัดเลยเนาะหลาย ประหยัดเพิ่นว่า สองสุดบ่เอ่ย
จ้ากลมกับดำ
อืม ได้แล้วได้แล้ว อืม โอเคปะประมาณกันปะ ได้แล้วเนาะได้ผู้จักสุด
ผู้ละสุดผู้ละสามสูตร
สามสุดเลยบอกว่าผู้พี่น้องพอดีเบิดเลยเงินเพิ่นเอาให้กันเนาะปะ เมื่อบัดนี้ ตะกี้ว่าสิบ่เอาเลยเนาะพี่น้องได้เสยเนาะสุดน้องทิวน้องนม กับประมาณนี้ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่ว่าให้ความรักความเมตตาน้องทิวน้องนมเนาะ ให้พวกเพิ่นได้มีรอยยิ้มได้ มีสดใสว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมื้อวานก็ให้ห้องท้องแตก โอเคพี่น้องคลิปนี้ประมาณนี้จะกลุ่มฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเด้ออ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวพาไป ทิวนมมาพี่ก่อน ไปซื้อหมักสาลีก่อนอะ คืออยากสาลีไปหาหน่อยสไลด์ อ๋อมีกบไปหา ง่วงพี่น้อง คลิปนี้ ถ้าน้องทิวน้องนมมาซื้อ สุดเนาะก็เลยแบบว่าเลาะเลยเลาะเลย เลาะก่อนหน่อยหนึ่งเลาะเบิ่งตลาดแลงให้พี่น้องเบิ่งมีหยังแหน่แนวกิน โอ้เห็ด เห็ด อันนี้หนังเค็ม สลายสว่างซื้อแอปเปิ้ลผลไม้
พาไปซื้อหมากแซง
องุ่นฮะ เราจะกินมาองุ่น เนี่ยอยู่เบื้องกินเนี่ยไปซื้อไป อยู่เบื้องกินกายมาไปผู้ พาเข้ามาผู้ไปซื้อ เพื่อจะกินมาองุ่นเพิ่นว่า บ่ได้กินจักเทื่อพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีบ่ซื้อให้กินก็บ่ได้กินเพิ่น ได้น้องทิว ซื้อได้ไหม ทึกเลย15,000 กีบ
เป็นดม
ปกติได้กินดูอยู่บ่นี่
กะบ่กินดูปานใด
มามันอีกเลยซื้อเลย
โดย
ใส่น้องนมซื้อ
เซาหลายแล้วก็ซื้อ
หืม
เซาหลายแล้วก็ซื้อ
เลือกไหมน้องนมใส่ถุงเลยไหม มันคำเลยนี่ อยากกินหมักสาลีคือบ่มีเนาะ สลายกระสือพี่น้อง
แม่น
โอ้ พี่น้องให้น้องที่น้องนมเลือกซื้อขนมซื้อหมักเราแซง หมักองุ่นเดี๋ยวสักกึ่มพาเลาะ เขาขายป่า สาวๆ ถ่ายอยู่รถเด้อปะนมไปทิว ค่ำนะพี่น้องกึ่มเขามาก็หมักกิโล เกต พี่น้อง ก็สิประมาณนี้พี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้สักกึ่มเขาแล้ว ตลาดเนาะพี่น้องตลาดแรงเนาะพี่น้องเนาะ คนกันหลายเนาะอันนี้ตลาดสามัคคีไซบ่ซะเนาะ สกึมกับบ่ได้บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ บ่จื้อซื้อตลาดแล้วบัดพี่น้องเอ้ย โอเคพอเป็นพี่น้องคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ฝากพ่อพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่พบกันคลิปหน้าสบายดีน้องทิว สบายดีลาก่อนเนาะลาพ่อพี่น้อง FC ก่อน โอเคน้องทิวน้องนมกับพาเด็ดไปซื้อสุดแล้วได้พูละ3สุดบ่นี่ฮะ
โดย
กสิกลับเลยเจ้ากึ่มส่งมาทางข่าวเจ้ากึ่มสิเมื่อก็ได้บัดนี้เด้อ
ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ
โดย
พอกันคลิปหน้าแม่นมื้อนี้บ่ได้มีเสียงไห้เพราะว่าดีใจได้สุดใหม่บ่
โดย
อ่ะโอ้ยพอให้ FC แหละกับอ่ะพออัน FC แหละผู้ใหญ่ใจดีไปทุกคนเนี่ยไว้รู้ไว้ที่เพิ่นคอยเบิ่งมาติดตามค่ะ
ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีและก็ FC เบิดสุผู้สุคนที่มาติดตามและก็ให้กำลังใจ
น้องทิวน้องนม
น้องทิวกับน้องหนม
ขอบใจแล้วก็ฝากติดตามช่องเสากึ่มนำเด้อว่าสิ
ขอบใจและก็ฝากติดตามช่องสาวกึ่มนำแหน่เด้อ
สบายดี